สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมา ปะยางรถไฟกันนะครับ <laughs> นะฮะหลายๆท่าน ก็มีการตั้งคำถามกันว่า รถไฟมียางไหมแล้วก็ปะยางตรงไหนเดี๋ยวผมจะพามาปะยางรถไฟกันนะครับ วันนี้ เอาละนะครับสำหรับท่านที่กำลังวางแผนว่าจะเปิดอาชีพปะยางรับปะยางรถไฟนี่ก็ ต้องดูคลิปนี้นะฮะห้ามพลาดนะครับ เอาละนะครับเรามารู้จักกันเลยนะครับกับ ล้อรถไฟนะครับ ครับและนี่ก็คือหน้าตาของ ล้อรถไฟนะครับเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของมันเป็นแบบนี้ ล้อรถไฟนะครับ ทำจากอะไรเหรอหลายท่านถามว่าเป็นเหล็กใช่ไหมก็ตอบว่าใช่นะครับ อันที่จริงแล้วนะครับล้อรถไฟนะครับมี ใช้ในการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับทั้งหมด2แบบ ได้แก่ล้อมีปลอกแล้วก็ล้อรีดทึบนะครับล้อมีปลอกและล้อรีดทึบเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารู้จักกันทั้ง2แบบนั่นแหละนะครับ ล้อมีปลอกหน้าตาเป็นยังไง นะครับล้อมีปลอกหน้าตาเป็นยังไงล้อมีปลอกก็คือล้อที่อยู่ในภาพเนี้ยตรงหน้าท่านผู้ชมอยู่นะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับล้อมีปลอกทำไมถึงเรียกว่าล้อมีปลอกมันมีปลอกยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับชมใกล้ๆกันเลย ครับเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงหน้าตาของล้อรถไฟประเภทล้อมีปลอกเนี่ยนะครับ ครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเนี่ยนะฮะส่วนนี้นะครับเรียกว่าแว่นล้อตรงกลางๆเนี่ยนะฮะเรียกว่าแว่นล้อ นะครับแว่นล้อนะครับ มาจนถึงนี้ส่วนบริเวณตั้งแต่ตรงเนี้ยนะฮะขอบนี่มาจนถึง พื้นล้อเนี่ยพื้นล้อก็คือจุดที่ล้อรถไฟวิ่งบนกลิ้งไปบนรางเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าปลอกล้อ นะครับส่วนนี้นะฮะเรียกว่าปลอกล้อ ส่วนด้านในเนี่ยเขาเรียกว่าแว่นล้อจะเรียกว่าแกนก็ได้นะฮะก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าศัพท์รถไฟจริงๆเรียกว่าแว่นล้อนะครับ ทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับถูกประกบสวมเข้าด้วยกันในลักษณะใช้ไฮดรอลิกสวมอัดนะครับ จะ มีแรงอัดอยู่ทำให้ทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับ อยู่ติดกันนะครับไม่เคลื่อนออกจากกันไปไหน ครับทั้งสองส่วนนี้ก็จะอยู่ยึดอยู่ติดกันนะครับก็เป็นลักษณะถ้ามองเผินๆก็เหมือนกับชิ้นเดียวกันนั่นแหละนะครับ ส่วนด้านในนะครับบริเวณด้านใน ของขอบล้อนะครับด้านใน จะมีอุปกรณ์นะครับ อย่างหนึ่งเรียกว่า Gibson ring นะครับภาษาอังกฤษหรือว่าแหวนอัดปลอกล้อนะครับก็คือส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะฮะส่วนริมๆเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ ที่เป็นริมนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูเรียกว่าแหวนอัดปลอกล้อนะครับก็จะถูก อัดเข้ากับ ช่วงล้อรอบเป็นร่องนะฮะระหว่างปลอกล้อกับแว่นล้อเนี่ยนะครับเพื่อให้ทั้งปลอกล้อกับแว่นล้อนี่อยู่แน่นนะครับติดกันแล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าตีอัดนะครับคือการเม้มปลอกล้อนะครับเพื่อให้มันแน่นนะครับอยู่ด้วยกันได้ นะครับระหว่างปลอกล้อกับแว่นล้อนะครับ เรียกว่ากิฟสันลิงนะครับตัวนี้เรียกว่ากิฟสันลิง นะครับจะมีการ สอดไว้นะครับแล้วก็ตีอัดนะครับอยู่ระหว่างปลอกล้อกับแว่นล้อนะครับ ดูให้ชัดๆนะครับรอบวงของล้อเลยนะฮะ เอาละทีนี้ หลายท่านนะครับก็สงสัยว่าอ้าวทำไมจะต้องมีแว่นล้อทำไมมีปลอกล้อทำไมไม่หล่อเป็นล้อนะฮะเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับ คำตอบนะครับก็คือว่าการ ใช้ปอกการใช้ล้อชนิดนี้นะครับที่ล้อที่เรียกว่าล้อมีปลอกเนี่ยนะครับ ก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับ ต่างกันนะครับเช่น ก็คืออย่างนี้คือข้อดีนะครับก็คือว่า เจ้าล้อมีปลอกเนี่ยนะครับ เมื่อใช้งานไปนานๆนะครับ ตัวปลอกล้อนะครับก็คือส่วนเนี้ยนะฮะ เมื่อมีการสึกหรอ เวลารถวิ่งไปนานๆใช่ไหมเหล็กปลอกล้อเหล็กปลอกล้อคือหรือว่าพื้นล้อตัวนี้ก็จะมีการสึกเข้ามาเรื่อยๆพอถึงพิกัด ที่ทางการกำหนดนะครับ ก็สามารถ ถอดเจ้าปลอกล้อตัวนี้นะครับออก แล้วก็เอาปลอกล้ออันใหม่ มาสวมเข้ากับแว่นล้ออันเดิม นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อ เข้าใจนะฮะ เปลี่ยนแค่ปลอกล้ออย่างเดียวคือไม่ต้องเปลี่ยนชุดล้อทั้งหมด นะครับ เปลี่ยนแต่ปลอกล้ออย่างเดียว นะฮะก็นี่คือข้อดี ของเจ้า ล้อมีปลอกนะครับส่วนข้อเสียก็มีเหมือนกัน นะครับข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือ ในขณะที่ใช้การไปนานๆนะครับ ปลอกล้อบางลงบางลงบางลง นะครับ ก็มีโอกาสที่อาจจะเกิดกรณีปลอกล้อแตกนะครับเช่น วิ่งไปแล้วเกิด มันสึกมากจน เจ้าปลอกล้อตัวนี้มันบางมากนะครับ ก็จะทำให้ปลอกล้อแตกได้หรือปลอกล้อหลวมนะฮะปลอกล้อหลวมก็คือเจ้าปลอกล้อกับเจ้าแว่นล้อเนี่ยมันไม่แน่น นะครับมันทำให้มันเกิดการลูดนะครับก็เกิดอันตราย กับการเดินรถได้เหมือนกันฉะนั้นนะครับให้สังเกตอย่างนี้นะครับเจ้าล้อมีปลอกเนี่ย เขาจะมีการทำตำหนิเอาไว้ เพื่อง่ายต่อการสังเกตนะครับตำหนิก็คือเห็นสีขาวนี่ไหมฮะ เห็นสีขาวนี่ไหมครับ เนี่ยฮะสีขาวเจ้าตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวที่ช่วย ให้เจ้าหน้าที่ได้สังเกตว่า ปอกล้อกับแว่นล้อเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมไหม อยู่ตำแหน่งเดียวกันหรือเปล่านะฮะให้ดูชัดๆนะครับ ถ้ามีการคลาดเคลื่อนนะครับหรือว่าปอกล้อหลวมนะครับ เจ้าปอกล้อกับแว่นล้อเนี่ยไม่อยู่ที่เดิมหมายความว่ามันเกิดการหลวมหรือเกิดการคลาดเคลื่อนแล้วล่ะ นะครับสีที่ถูกทาไว้สีขาวๆเนี่ยนะฮะ ก็จะ เลื่อน ขาดออกจากกันหมายความว่าตำแหน่งมันก็ไม่ตรงกัน นั่นให้ฟันธงได้เลยว่าเกิดการปอกล้อหลวมเกิดขึ้นแล้วนะครับ ฉะนั้นนี่คือจุดสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับดูด้วยตาเปล่า แล้วก็สามารถมองได้และวินิจฉัยได้เลยนะครับว่า มีอาการปอกล้อหลวมมีอาการปอกล้อเลื่อนหรือไม่นะครับสำหรับล้อมีปอก นะครับอันนี้ก็คือ เป็นส่วนของล้อชนิดมีปอกนะครับ ต่อไป เอาล่ะเราไปดูล้ออีกประเภทหนึ่ง นะครับเรียกว่า ล้อรีดทึบนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ครับมาถึงตรงนี้นะครับ ในภาพนะครับเรียกว่าล้อรีดทึบ ล้อรีดทึบนะครับมัน ต่างจากล้อมีปอกยังไงนะเอาล่ะผมพาไปดูใกล้ๆนะครับส่องเข้าไปดูใกล้ๆเลย ครับนี่คือหน้าตาของ ล้อรถไฟชนิดล้อรีดทึบนะครับมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ต่างจากล้อมีปอกเมื่อสักครู่นี้ยังไง นะครับ คำตอบง่ายๆเลยนะครับล้อมีปอกเนี่ย ก็เป็นล้อที่ถูกหล่อขึ้นมาเป็นเหล็กชิ้นเดียว นะครับ เมื่อกี้มีแว่นล้อมีปอกล้อใช่ไหมฮะส่วนอันนี้ ไม่มีปอกล้อนะครับก็คือหล่อมาเป็นล้อชิ้นเดียวอย่างนี้เลยนะฮะดูนะครับเป็นชิ้นเดียวนะครับไม่มีรอยต่อระหว่างปอกล้อกับแว่นล้อ นะครับนี่คือล้อรีดทึบนะครับ ข้อดี กับข้อเสีย มีอะไรบ้างนะครับเอาข้อดีก่อนแล้วกันนะครับข้อดีก็คือ เจ้าล้อรีดทึบเนี่ยนะครับ ก็เป็นเหล็กชิ้นเดียวไม่ต้องมากังวลเรื่องปอกล้อหลวม ไม่ต้องมากังวลเรื่องปอกล้อเลื่อนนะฮะ นี่คือข้อดีของมันนะครับ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับข้อเสียคือว่า เมื่อใช้งานไปจนถึงพิกัดสึกนี่พิกัดสึกก็คือเจ้าขีดเห็นไหมฮะ ขีดที่เป็นร่องเนี่ยฮะที่เขาทำเป็นร่องๆเอาไว้เนี่ยฮะเขาเรียกนี่คือพิกัดสึกหรอสุดถึงแค่นี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะใช้การต่อได้ นะครับแต่ โดยปกติแล้วนะครับการรถไฟก็จะนำล้อที่มีพิกัดสึก ถึงพิกัดสึกแล้วนะฮะล้อชนิดล้อรีดทึบเนี่ย เอาไปทำเป็นแว่นล้อไปใช้กับล้อมีปอกได้นี่ก็เป็นการ เขาเรียกว่า รีไซเคิลนะครับ <laughs> เป็นการรีไซเคิลนะครับที่ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับเอาล่ะนี่ครับล้อทั้งสองชนิด นะครับก็เป็นล้อเหล็กทั้ง2อย่างทั้ง2แบบนะครับที่ใช้ในการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเรามีทั้ง2แบบนะครับทีนี้มาถึงคำถามที่ว่า เอ้ยแล้วล้อรถไฟมียางหรือเปล่า หลายคนสงสัยว่า ล้อรถไฟมียางหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปปะยางรถไฟกัน ครับเดินมาสักพักนี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะ <laughs> เอาล่ะเจอแล้วนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอชุดนี้นะฮะจริงๆแล้วประเด็นคือผมอยากจะ จุดประสงค์คือจะพามาปะยางรถไฟนะครับแต่ว่าเราอธิบายขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับล้อรถไฟก่อนนะครับก่อนที่จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปะยางรถไฟ เอาละนะครับมาถึงแล้วนะครับมาเจอแล้วนะครับล้อนี้นะครับเป็นล้อชนิดมีปลอกใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมเพื่อนๆสังเกตไหมว่าบริเวณพื้นล้อเนี่ยนะฮะบริเวณนี้นะครับเป็นจุดที่สัมผัสกับรางรถไฟใช่ไหมฮะ นี่คือเรียกว่าพื้นล้อนะครับ เห็นอะไรบางอย่างบนพื้นล้อไหมฮะ บริเวณนี้เห็นไหมครับ มันเป็นเหมือนแผลใช่ไหมครับ ไม่เรียบ นะครับศัพท์ทางช่างรถไฟเขาเรียกว่าล้อเป็นแผล นะครับเกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก เวลารถไฟวิ่งไปเนี่ยนะครับเวลารถไฟวิ่งไปมีการลงเบรกฉุกเฉิน หรือกรณีที่ เบรก จับแล้วไม่คลายนะครับ มันก็จะเกิดอาการลักษณะว่าล้อตายหมายความว่าเวลาหัวรถจักร ใช้กำลังนะครับลากจูง โบกี้นะครับลากจูงตู้สินค้าหรือรถตู้โดยสารก็แล้วแต่ เจ้าตัวล้อตัวเนี้ยที่เบรกไม่คลายเนี่ยมันจะถลายไปกับรางรถไฟมันจะถูไปกับพื้นรางนะครับกับสันรางฉะนั้นจุดที่มันถูถลายหรือไถไปกับรางเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเป็นแผลแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับมันก็จะเกิดเป็นแผลแบบนี้ นะครับ เมื่อเกิดเป็นแผล นะครับแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อรถไฟวิ่งไปนะครับมันก็จะคือล้อมันไม่กลมแบบ นะหมายความว่ามันไม่กลมแบบสนิทนะครับมันก็จะเป็น เหมือนตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมฮะเวลารถไฟวิ่งไปมันก็จะดังมีเสียงดังนะครับตึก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 ตลอดเวลานะครับตามระยะห่างเท่าๆกันตามความเร็วของรถที่วิ่งด้วยนะครับ มันก็จะเป็นเสียงดังอย่างนี้นะครับตึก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 ไปเรื่อยๆ ข้อเสียนะครับเกิดความเสียหายยังไงบ้างนะครับเมื่อวิ่งไปนานๆเข้ามีโอกาสที่ปลอกล้อจะแตกนะครับเพราะมันเกิดแรงกระแทกตลอดเวลานะครับมีการแรงกระทำตลอดเวลามันก็มีโอกาสที่ปลอกล้อจะแตกได้ นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็เรียกว่าล้อเป็นแผลทีนี้เอาละนะครับผมจะมาบอกว่าปะยังไง <laughs> ใครมีพลาสเตอร์ไหม นะเอาเพื่อนๆช่วยหาพลาสเตอร์มาให้ผมสักอันหนึ่งสิมา จะพามาปะยางรถไฟนะครับเอาล่ะใครที่กำลังมีโปรแกรมว่าจะเปิดร้านปะยางรถไฟต้องฟังให้จบต้องดูให้จบนะครับ นี่นะครับนี่เรียกว่าล้อเป็นแผลนะครับวิธีการแก้ไข นะครับล้อเป็นแผล นะครับทำได้ ด้วยการ ต้อง นำ ล้อนี้นะฮะทั้งชุดเลยนะครับ ไปกลึงนะครับ การปะก็คือเอาไปกลึง <laughs> นะครับเอาไปกลึงใหม่จะมาเอากระดาษทรายถูถูแล้วก็ เอา ไอ้ที่ปะเหมือนรถจักรยานรถมอไซค์ไม่ได้นะครับ <laughs> ท่านผู้ชม ไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นเหล็กนะครับล้อนี่มันเป็นเหล็กเหล็กล้วนๆเลยนะครับฉะนั้น ต้องเอาไปกลึงนะครับวิธีกลึงยังไงนะครับ ไม่ใช่เอาไปเชื่อมนะฮะเอาไปกลึงนะครับ ไปกลึงก็คือนำล้อรถไฟทั้งชุดเนี่ยนะครับเข้าเครื่องกลึงครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลึงแบบอัตโนมัติก็คือไม่ต้องถอดล้อออกก็คือเอาทั้งรถทั้งคันเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ เอารถทั้งคันเนี่ยนะครับ วิ่งเข้าไป แล้วก็จะมี ชุดกลึงอัตโนมัติก็คือ อยู่บริเวณใต้รางนะครับ แล้วมีดกลึงก็จะ สามารถปาดกลึงได้นะครับอีกอย่างหนึ่งอีกวิธีหนึ่งก็คือถอดล้อออก ถอดล้อออกแล้วก็ เอาล้อขึ้นเครื่องกลึงนะครับ เจ้าเครื่องกลึงก็จะสามารถกลึงให้ล้อนั้นกลับมากลมได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกว่าการกลึงล้อรถไฟเนี่ยทำยังไงนะครับถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ จินตนาการตามนี้นะฮะ มีดสองคมที่เราเอาไว้ปอกผลไม้เห็นไหมครับ ถ้านึกภาพออกนะครับนึกภาพตามมีดสองคมนะครับ เราเอาแอปเปิลหนึ่งลูกนะครับมาปอก เปลือกออกนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับก็เหมือนเราเอามีดสองคมมาปอกเปลือกผลไม้นั่นแหละทำไมเราต้องกลึงแบบนี้เพราะว่าเราต้องการจะลบ แผลที่เกิดขึ้น นะครับ ออกไปนะครับผิวทุกอย่างตรงนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับเราจะต้องการลบออกไปฉะนั้นเราจะต้องเคลียร์ผิวใหม่นะครับนั่นอาจจะทำให้ล้อรถไฟนั้นบางลงอีกนิดนึงนะครับแต่ ผิวจะเรียบเนียนขึ้นนะครับนี่ก็คือวิธีการกลึงนะครับก็คือเอาผิวบริเวณนี้ออกนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นแผลใช่ไหมฮะอาจจะเกิดอันตรายได้เหมือนกับการปอกผลไม้เหมือนกับการปอกแอปเปิลนะครับเอาผิวมันออกนะครับฉะนั้นนะครับนี่ก็คือวิธีการปะยาง <laughs> รถไฟนะครับเอาล่ะส่วนใครที่คิดว่ากำลังจะไปเปิดร้านปะยาง ข้างทางรถไฟนะฮะก็ ผมว่าเปลี่ยนอาชีพเถอะนะครับ <laughs> เพราะว่า มันทำไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่จะเปิดร้านปะยางรถไฟนะครับ เปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องกลึงนะครับ มีอยู่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เอาละนะครับ ก็คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ เป็นทั้งสาระเป็นทั้งความรู้นะครับ แล้วก็ ไม่อยากให้ลงลึกจนเครียดจนเกินไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชม นะครับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์นะครับในช่อง YouTube Channel นะครับ ถ้าท่านต้องการอยากจะ รู้เกี่ยวกับเรื่องราวนะครับต่างๆ ในการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ การขนส่ง ระบบรางแล้วก็ความลับต่างๆที่อาจจะยังไม่ได้รับการเปิดเผยนะครับ ท่านอยากทราบเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับนำเรื่องราวดีๆ สาระดีๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ